อ่านพระคัมภีร์หนึ่งปีหนึ่งรอบปฐมกาลบทที่สามสิบเอ็ด สามสิบสอง มัทธิวบทที่เก้าข้อที่สี่สิบแปดถึงสามสิบแปด ประจำวันที่สิบสามมกราคม เรามาเริ่มกันที่ปฐมกาลบทที่สามสิบเอ็ดครับ ยาโคบหนีไปพร้อมกับครอบครัวและฝูงสัตว์ ยาโคบได้ยินบรรดาบุตรชายของลาบันพูดว่ายาโคบแย่งทุกอย่างที่เป็นของพ่อเราเขาได้ความร่ำรวยทั้งหมดนี้จากสิ่งที่เป็นของพ่อเรา ยาโคบสังเกตดูลาบันเห็นว่าลาบัน ไม่ดีต่อท่านเหมือนแต่ก่อนพระยาเวห์ตรัสกับยาโคบว่าจงกลับไปยังดินแดน บิดาและญาติพี่น้องของเจ้าเถิดเราจะอยู่กับเจ้ายาโคบก็ให้คนเรียกราเชลและเลอาให้มาที่ทุ่งเลี้ยงสัตว์แล้วบอกนางทั้งสองว่าฉันเห็นว่าบิดาเจ้าไม่ดีต่อฉันเหมือนแต่ก่อนแต่พระเจ้าของบิดาฉันทรงอยู่กับฉัน เจ้าทั้งสองรู้แล้วว่าฉันรับใช้บิดาของเจ้าด้วยเต็มกำลังบิดาของเจ้ายังบิดพริ้วต่อฉันและเปลี่ยนค่าจ้างของฉัน เสียสิบครั้งแล้วแต่พระเจ้าไม่ได้ทรงให้เขาทำร้ายฉัน ถ้าบิดาบอกว่าสัตว์ที่ด่างเป็น สัตว์ที่ด่างเป็นค่าจ้างของเจ้าสัตว์ทุกตัวก็มีลูกด่าง และถ้าเขาบอกว่าสัตว์ที่ตัวลายที่เป็นค่าจ้างของเจ้าสัตว์ทุกตัวก็มีลูกลายหมด ดังนี้แหละพระเจ้าทรง ยกฝูงปศุสัตว์ของบิดาเจ้าประทานให้แก่ฉันเมื่อในฤดูที่สัตว์เหล่านั้นอยากติดสัตว์ ฉันแหงนหน้าขึ้นดูก็เห็นในความฝันว่าพวกแพะ ผู้ที่ผสมพันธุ์กับฝูงสัตว์นั้นเป็นแพะลายแพะด่างและแพะมีจุด ในความฝันนั้นทูตของพระเจ้าเรียกฉันว่ายาโคบฉันตอบว่าข้าพเจ้าอยู่ที่นี่ท่านบอกว่าเงยหน้าขึ้น แพะผู้ทั้งหมดที่ผสมพันธุ์กับฝูงสัตว์นั้นเป็นพวกตัวลายตัวด่างและตัวมีจุด เพราะเราทุกสิ่งที่ลาบันกับทำกับเจ้าเพราะเราเห็นทุกสิ่งที่ลาบันกับทำกับเจ้า เราเป็นพระเจ้าแห่งเบธเอลที่เจ้าเจิมเสาศักดิ์สิทธิ์ไว้รับปฏิญาณของเราไว้ที่นั่น วันนี้จงลุกขึ้นออกจาก ดินแดนนี้และกลับไปยังดินแดนที่เจ้าเถิด ดินแดนที่เจ้าเถิดราเชลกับเลอาจึงตอบว่าเรา ยังมีส่วน และมีมรดกในบ้านบิดาเราอีกหรือบิดานับเราเหมือนแขกเมืองไม่ใช่หรือเพราะบิดาขายเราทั้งยังใช้เงินของเราหมด ความร่ำรวยที่พระเจ้าทรงนำไปจากบิดาของเรานั้นแหละเป็นของ เรากับพวกลูกของเราบัดนี้ท่านจงทำทุกสิ่งที่พระเจ้าตรัสกับท่าน ดังนั้นยาโคบจึงลุกขึ้นและจัดให้บุตรและภริยาขึ้นขี่อูฐแล้วต้อนฝูงปศุสัตว์ทั้งหมดของท่านไป ขนข้าวของทั้งสิ้นที่ท่านสะสมมาฝูงปศุสัตว์ที่ท่านได้มาที่ท่านสะสมได้ในปัดดานอาอัมเพื่อเดินทางกลับไปหาอิสอัคบิดาของท่านในดินแดนคานาอัน เวลานั้นลาบันออกไปตัดขนแกะราเชลจึงขโมยรูปเคารพที่อยู่ในบ้านของบิดาไปด้วยส่วนยาโคบก็ลักลอบ ทำต่อลาบันอารัมโดยการไม่บอกให้รู้ว่า ท่านตั้งใจจะหนียาโคบเอาทรัพย์สมบัติทั้งหมดหนีข้ามแม่น้ำ บ่ายหน้าไปทางเทือกเขากิเลอาด ลาบันตามทันยาโคบเมื่อถึงวันที่สาม มีคนไปบอก ลาบันว่ายาโคบหนีไปแล้วลาบันก็ พาญาติพี่น้องไปกับเขาไล่ตามยาโคบเป็นระยะทางเจ็ดวัน จึงทันยาโคบในถิ่นเทือกเขากิเลอาดแต่ในเวลากลางคืนพระเจ้าเสด็จมา หาลาบันคนอารัมในฝันตรัสกับเขาว่าระวังอย่าพูดกับยาโคบเลยไม่ว่าดีหรือร้าย ลาบันตาม ทันยาโคบยาโคบตั้งเต็นท์อยู่ที่เทือกเขาส่วนลาบันกับญาติพี่น้อง อยู่ที่เทือกเขากิเลอาดลาบันกล่าวกับยาโคบว่าเจ้าทำร้ายเจ้าหลอกเราและเรา และพาลูกสาวของเราหนีมาเหมือนเชลย ทำไมเจ้าจึงหนีเรามาอย่างลับๆแอบมาโดยไม่ได้บอกให้เรารู้ถ้าเรารู้เราก็จะจัดส่งเจ้าไปด้วยความร่าเริงยินดีโดยให้มีขับร้องด้วยรำมนาและพิณเขาคู่ทำไมเจ้าไม่ยอมให้เราจูบลาหลานและลูกสาวของเราเล่านี่เจ้าทำอย่างโง่เขลา เจ้าอยู่เจ้าอยู่ในกำมือเราแล้วเราจะทำร้ายเจ้าก็ได้แต่เมื่อคืนนี้พระเจ้าของบิดาเจ้าตรัสว่าระวังอย่าพูดดีกับ หรือร้ายกับยาโคบเลย คราวนี้เจ้าต้องออกมาให้เราเพราะคิดถึงบ้านบิดาของเจ้าจริงทำไมเจ้าถึงขโมยพระของเรามายาโคบจึงตอบลาบันว่าเพราะว่าฉันกลัวฉันคิดว่าฉันจะยึดลูกสาวของฉันคืนจากฉันเสีย ส่วนพระของท่านนั้นถ้าพบที่ไหนก็อย่าไว้ชีวิตผู้นั้นเลยค้นดูหน้าญาติพี่น้องของเราท่านพบสิ่งใดที่เป็นของท่านก็เอาไปเถอะยาโคบไม่รู้ว่า ราเชลขโมยพระเหล่า เหล่านั้นมาลาบันจึงเข้าไปในเต็นท์ของยาโคบ เต็นท์ของเลอาและเต็นท์สาวใช้ทั้งสองคนนั้นแต่หาไม่พบจึงออกจากเต็นท์ของเลอาแล้วเข้าไปในเต็นท์ของราเชล ส่วนราเชลเอารูปเคารพนั้นใส่ไว้ใน กูบอูฐและนั่งทับไว้และลาบันได้คลำดูทั่วเต็นท์ก็หาไม่พบราเชลก็พูดกับบิดาว่า ขอนายท่านอย่าโกรธเลยที่ดิฉันลุกขึ้นต่อหน้าท่านไม่ได้เพราะดิฉันกำลังลำบากตาม ธรรมดาของผู้หญิงดังนั้นลาบันก็ ค้นแล้วแต่ไม่พบรูปเคารพเลยส่วนยาโคบก็โกรธและต่อว่าลาบันยาโคบกล่าวกับลาบันว่าฉันทำผิดอะไรฉันทำบาปอะไรท่านจึงไล่ตามฉันมาอย่างนี้ ท่านคลำดูสิ่งของฉันทั้งหมดแล้วท่านพบอะไรที่เป็นของมาจากบ้านของท่าน ก็มาตั้งไว้ที่นี่ตรงหน้าญาติพี่น้องของเราและของท่านและ ให้พวกเขาตัดสินระหว่างเราทั้งสองฉันอยู่กับท่านมายี่สิบปีนี้ แกะและแพะไม่ได้แท้งลูกและแกะ ผู้ในฝูงของท่านฉันก็ไม่ได้กิน ที่สัตว์ร้ายกัดกินฉีกกินเสียฉันก็ไม่ได้นำมาให้ท่านฉันเอง ใช้ให้แล้วที่ถูกขโมยไปในเวลากลางวันหรือกลางคืนท่านก็เอาคืนจากฉัน เวลากลางวันแดดก็เผาฉันเวลากลางคืนก็หนาวเหน็บฉันนอนไม่หลับฉันอาศัยอยู่ในเรือนของท่านยี่สิบปีแล้ว ฉันรับใช้ท่านสี่สิบปีเพื่อจะได้บุตรีของ คนสอง คนของท่านและรับใช้ท่านทุกปี เพื่อจะให้ฝูงสัตว์ของท่านท่านยังเปลี่ยนค่าจ้างสิบครั้ง ถ้าเจ้า ถ้าพระเจ้าของบิดาฉันพระเจ้าอับราฮัมและผู้ซึ่งอิสอัคยำเกรง ไม่ทรงอยู่กับฉันแล้วครั้งนี้ท่านคงให้ฉันไปแล้ว เปล่าพระเจ้าทรงเห็นความทุกข์ใจของฉันและการตรากตรำที่มือฉันทำ จึงทรงห้ามท่านเมื่อคืนนี้ ลาบันและยาโคบทำพันธสัญญาต่อกัน แล้วลาบันตอบยาโคบว่าบุตรหญิงเหล่านี้ก็เป็นลูกของเราบุตรชายเหล่านี้ก็เป็นหลานของเราฝูงสัตว์นี้ก็เป็นของเราของทั้งสิ้นที่เจ้าเห็นก็เป็นของเราวันนี้เราจะทำอะไรแก่บุตรหญิงของเราหรือแก่เด็กๆที่เกิดมาจากพวกนางมาเถิด ให้เราทำพันธสัญญาระหว่างเรากับเจ้าให้พันธสัญญานั้นเป็นพยานระหว่างเรากับเจ้าฝ่ายยาโคบเอาศิลาก้อนหนึ่งตั้งไว้เป็นเสาแล้วยาโคบจึงพูดกับญาติพี่น้อง ว่า เก็บก้อนหินมาพวกเขาเก็บก้อนหินมากองสุ่มไว้แล้วก็กินเลี้ยงกันที่กองหินนั้น ลาบันจึงตั้งชื่อกองหินนั้นว่าเยกาสหถูกดูทา แต่ยาโคบตั้งชื่อว่ากาเลเอด ลาบันกล่าวว่าวันนี้กองหินอย่าเป็นพยานระหว่างเรากับเจ้าดังนั้นเขาจึงตั้งชื่อว่ากาเลอาดกาเลเอด และมิสปาเพราะเขากล่าวว่าพระยาเวห์ทรงเฝ้าอยู่ระหว่างเรากับเจ้าเมื่อเราจากกันไปถ้าเจ้าข่มเหงบุตรหญิงของเราหรือเจ้าได้ภรรยาอื่นนอกจากบุตรหญิงของเราแม้เราจะไม่มีใครอยู่กับเราก็จริงจำไว้ว่าพระเจ้าทรงเป็นพยานระหว่างเรากับเจ้า ลาบันบอกยาโคบว่าดูกองหินและเสาหินนี้ที่เราตั้งไว้ระหว่างเรากับเจ้ากองหินนี้เป็นพยานและเสานั้นเป็นพยานว่าเราจะไม่ข้ามกองหินนี้ไปหาเจ้าและเจ้าจะไม่ข้ามกองหินนี้และเสานี้มาหาเราเพื่อทำร้ายกัน ให้พระเจ้าของอับราฮัมและพระเจ้าของนาโฮ ซึ่งเป็นพระเจ้าของบิดาของเราทั้งสองทรงตัดความระหว่างเรายาโคบก็สาบานโดยอ้างถึงพระองค์อิสอัคบิดาของเขายำเกรง ยาโคบถวายเครื่องบูชาบนภูเขาและเรียกญาติพี่น้องของเขามารับประทานขนมปังพวกเขารับประทานขนมปังและอยู่บนภูเขาคืนวันนั้น ลาบันตื่นขึ้นแต่เช้าจูบหลานและบุตรหญิงอวยพรพวกเขาแล้วออกเดินทางกลับบ้าน ปฐมกาลบทที่สามสิบสอง เมื่อยาโคบเดินทาง ไปเหล่าทูตสวรรค์ของพระเจ้าพบเขาเมื่อยาโคบเห็นทูตสวรรค์เหล่านั้น จึงว่า นี่แหละค่ายของพระเจ้าจึงเรียกสถานที่นั้นว่ามหานาอิม ยาโคบกำนันเพื่อระงับโทสะของเอซาวยาโคบส่งผู้สื่อสารหลายคนล่วงหน้าไปหาเอซาวพี่ชายในแดนเสอีแถบเอโดมสั่งพวกเขา จงไปบอกเอซาวเจ้าของเราว่ายาโคบไม่ใช่ ยาโคบผู้รับใช้ของท่านแล้วกล่าวดังนี้ข้าพเจ้าไม่อาศัยอยู่กับลาบันจนบัดนี้เขาจะมีฝูงแพะฝูงโคฝูงลาฝูงแพะแกะมีคนใช้ชายหญิงข้าพเจ้าได้คนมาเรียนเจ้านายของข้าพเจ้าเพื่อข้าพเจ้าจะได้เป็นที่โปรดปรานในสายของในสายตาของท่าน พวกสื่อสารนั้นกลับออกมาบอกยาโคบว่าข้าพเจ้าไม่พบเอสาวพี่สาวท่านแล้วเขากำลังจะมาพบท่านพร้อมกับผู้ชายสี่ร้อยคน ยาโคบมีความกลัวและทุกข์ใจยิ่งนักจึงให้แบ่งคนทั้งหลายที่มาด้วยและฝูงแพะแกะฝูงโคฝูงอูฐออกเป็นสองพวกคิดว่าถ้าเอซาวมาถึงพวกหนึ่งและฆ่าเสียพวกที่เหลือจะหนีมาได้ ยาโคบอธิษฐานว่าข้าแต่พระเจ้าของอับราฮัมปู่ของข้าพระองค์และพระเจ้าอิสอัคบิดาของข้าพระองค์ข้าแต่พระยาเวห์ผู้ตรัสสั่งข้าพระองค์ไว้ว่ากลับไปกลับยังดินแดนของเจ้าและยังญาติพี่น้องของเจ้าเราจะทำดีแก่เจ้า ข้าพระองค์ไม่สมควรจะรับความรักมั่นคงและความซื่อสัตย์แม้เล็กน้อยที่สุดที่พระองค์ประทานแก่ผู้รับใช้ขององค์ด้วยว่าข้าพระองค์ข้ามแม่น้ำจอร์แดนนี้ เมื่อมีแต่ไม้เท้าและบัดนี้ข้าพระองค์มีแต่ มีผู้คนเป็นสองกลุ่ม ขอพระองค์ทรงช่วยกู้ข้าพเจ้าข้าพระองค์ให้พ้นจากเงื้อมือพี่ชายข้าพระองค์ คือจากเงื้อมือของเอสาวเพราะข้าพระองค์กลัวเขาเกรงว่าเขาจะฆ่าข้าพระองค์และแม่ๆกับลูกๆ แต่พระองค์ตรัสไว้ว่าเราจะทำดีกับเจ้าแน่นอนและจะช่วยให้เชื้อสายของเจ้าดุจเม็ดทรายที่ทะเลซึ่งมีมากนับไม่ถ้วน คืนนั้นยาโคบพักอยู่ในที่นั้นและมอบนาง และมอบบางส่วนของทรัพย์สินที่มีอยู่ให้เป็นของกำนัลแก่เอสาวพี่ชายของตน คือแพะตัวเมียสองร้อยตัว แพะตัวผู้ยี่สิบตัว แกะตัวเมียสองร้อยตัวแกะตัวผู้ยี่สิบตัวอูฐแม่ลูกอ่อนสามสิบตัวกับลูกโคอีกสี่สิบตัวโคตัวผู้สิบตัวลาลาตัวเมียยี่สิบตัวลาตัวผู้สิบตัวยาโคบมอบสิ่งนี้ไว้ในความดูแลของคนใช้ ให้แต่ละฝูงอยู่ต่างหาก และสั่งพวกคนใช้ล่วงหน้าไปก่อนเราและให้แต่ละฝูงทิ้งระยะห่างกันหน่อย ยาโคบสั่งคนที่อยู่หน้าสุดว่าเมื่อเอสาวพี่ชายของเรามาพบเจ้าและถามเจ้าว่าเจ้าเป็นคนของใครเจ้าจะไปไหนและของที่อยู่ข้างหน้าเจ้านี้เป็นของใครเจ้าจงตอบว่าเป็นของเหล่านี้เป็นของยาโคบผู้รับใช้ของท่านเป็นของกำนัลส่งมาให้เอสาวเจ้านายของข้าพเจ้าและยิ่งกว่านั้นอีกยาโคบตามมาข้างหลังยาโคบสั่งคนที่สองสั่งคนที่สองและคนที่สามและบรรดาผู้ติดตามฝูงเหล่านั้นทำนองเดียวกันว่าเมื่อพวกเจ้าพบเอสาวให้พูดกับเขาเช่นเดียวกัน และเสริมว่า ยิ่งกว่านั้นอีกนี่นะยาโคบผู้รับใช้ของท่านกำลังตามมาข้างหลังพวกเราเพราะยาโคบคิดว่าข้า คงจะระงับโทสะของเอสาวได้ด้วยของกำนัลที่ส่งล่วงหน้าไปและภายหลังที่เมื่อข้าเห็นหน้าเขาบางทีเขาจะยอมรับข้าดังนั้นของนั้นต่างๆจึง ล่วงหน้าไปก่อนส่วนตัวข้าคืนนั้นยังค้างอยู่ในค่ายยาโคบปล้ำสู้กับบุรุษผู้หนึ่งที่เป็นเปนีเอล กลางวันนั่นเองยาโคบก็ลุกขึ้นและพาภรรยาทั้งสองสาวใช้ทั้งสองและลูกสิบเอ็ดคนข้าม คนข้ามข้ามแม่น้ำยับบอก ยาโคบส่งครอบครัวข้ามลำธารไปและส่งสมบัติ ทั้งหมดข้ามไปด้วยเหลือยาโคบแต่ผู้เดียว เหลือยาโคบอยู่แต่ผู้เดียวมีบุรุษผู้หนึ่งมาปล้ำสู้กับเขาจนรุ่งสาง เมื่อบุรุษผู้นั้นเห็นว่าจะเอาชนะยาโคบไม่ได้ก็แตะ แต่ที่ข้อต่อสะโพกของยาโคบขณะที่ปล้ำสู้กันข้อต่อสะโพกของยาโคบก็เคลื่อน บุรุษนั้นจึงว่าปล่อยเราไปเถิดเพราะใกล้สว่างแล้ว แต่ยาโคบตอบว่าข้าพเจ้าไม่ยอมให้ท่านไปนอกจากท่านจะอวยพรแก่ข้าพเจ้า บุรุษนั้นจึงถามยาโคบว่าเจ้าชื่ออะไรยาโคบตอบว่าข้าพเจ้าชื่อยาโคบบุรุษนั้นจึงว่าเขาจะไม่เรียกเจ้าว่ายาโคบต่อไปแต่จะเรียกว่าอิสราเอล เพราะเจ้าสู้กับพระเจ้าและมนุษย์และได้ชัยชนะยาโคบจึงถามบุรุษคนนั้นว่าขอท่านบอก ข้าพเจ้ามาว่าท่านชื่ออะไรแต่บุรุษนั้นกล่าวว่าทำไมเจ้าจึงถามชื่อเราแล้วก็อวยพรยาโคบที่นั่นยาโคบจึงเรียกสถานที่นั้นว่าเปนีเอลกล่าวว่าเพราะข้าพเจ้าได้เห็นพระพระเจ้าต่อหน้าข้าพเจ้าและพระองค์ทรงไว้ชีวิตข้าพเจ้าเมื่อยาโคบผ่านเปเปนูเอลดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วเขาเดินขยโยกเขยกเพราะเจ็บสะโพกดังนั้นคนอิสราเอลจึงไม่กินไม่กินเส้นเอ็นและสะโพก ซึ่งอยู่ที่ข้อต่อสะโพกนั้นจนทุกวันนี้เพราะพระองค์ทรงแตะข้อสะโพกของยาโคบตรงเส้นเอ็นที่สะโพก อ่านพระคัมภีร์หนึ่งปีหนึ่งรอบมัทธิวบทที่เก้าข้อที่สิบแปดถึงสามสิบแปด บุตรสาวของนายธรรมศาลาและหญิงที่แตะต้องชายฉลองพระองค์ เมื่อพระองค์ตรัส คำเหล่านี้กับเขาทั้งหลายก็มีนายธรรมศาลาคนหนึ่งมากราบไหว้พระองค์แล้วทูลว่าลูกสาวของข้าพระองค์เพิ่งตายขอพระองค์เสด็จไปวางพระหัตถ์กับตัวเขาและเขาจะเป็นขึ้น พระเยซูจึงลุกขึ้นเสด็จตามเขาไปและพวกสาวกของพระองค์ก็ตามไปด้วยนี่นะมีผู้หญิงคนหนึ่ง เป็นโรค โรคตกโลหิตได้สิบสองปีแล้วแอบมาข้างหลังแตะต้องชายฉลองพระองค์เพราะนางคิดว่าในใจถ้าฉันได้แตะต้องฉลองพระองค์เท่านั้นฉันก็จะหายโรค พระเยซูทรงเหลียวหลังทอดพระเนตรเห็นเข้า จึงตรัสว่าหญิงลูกหญิงเอ๋ยจงชื่นใจเถิดที่หายโรคนั้นก็เพราะลูกเชื่อและตั้งแต่นี้นั้นผู้หญิงก็หายป่วยเป็นปกติเมื่อพระเยซูเสด็จเข้าไปในบ้านของนายธรรมศาลานั้นทอดพระเนตรเห็นพวกเป่าปีและคนจำนวนมากชุลมุนกันอยู่พระองค์จึงตรัส กับพวกเขาว่าจงถอยออกไปเถิดด้วยว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นยังไม่ตายแต่นอนหลับอยู่พวกเขาก็พากันหัวเราะเยาะพระองค์แต่เมื่อไล่ผู้คนออกไปแล้วพระองค์จะเสด็จเข้าไปจับมือเด็กและเด็กผู้หญิงคนนั้นก็ลุกขึ้นแล้ว เรื่องนั้นก็ลือไปทั่วแคว้นนั้น การทรงรักษาคนตาบอดสองคนเมื่อพระเยซูไปเสด็จไปจากที่นั่นก็มีคนตาบอดสองคนตาม องค์มาร้องว่าบุตรดาวิด เจ้าข้าขอ ขอทรงพระเมตตาพวกข้าพระองค์เถิดและเมื่อพระองค์เสด็จเข้าไปในบ้านคนตาบอดทั้งสองก็เข้ามาหาพระองค์ พระเยซูตรัสถามเขาทั้งสองว่าท่านเชื่อหรือไม่ว่าเรามีฤทธิ์เดช ทำการนี้ได้เขาทั้งสองทูลพระองค์ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าข้าพระองค์เชื่อ แล้วพระองค์ก็ทรงแตะต้องในตาของเขาตรัสว่าให้เป็นไปตามความเชื่อของพวกท่านเถิด แล้วในตาของเขาทั้งสองก็กลับเห็นได้พระเยซูทรงรับสั่งเขาว่าจงระวังอย่าบอกให้ใครรู้เลยแต่เมื่อไปจากที่นั่นแล้วเขาก็ป่าวประกาศเรื่องพระองค์ทั่วแคว้นนั้น การทรงรักษาคนที่เป็นใบ้ขณะนี้พระเยซูกำลังเสด็จไปจากที่นั้นกับเหล่าสาวกก็มีคน พาการไป พาคนใบ้ไปคนหนึ่งที่มีผู้ มีผีสิงอยู่มาหาพระองค์ เมื่อทรงขับผีออกแล้วคนใบ้นั้นก็พูดด่าฝูงชนอย่างชาญใจพูดกันว่าเรื่องเช่นนี้ไม่เคยปรากฏในอิสราเอลเลยแต่พวกฟาริสีกล่าวว่าคนนี้ขับผีออกโดยนายผี พระเยซูทรงสงสงสารประชาชนพระเยซู ทรงดำเนินไปตามเมืองและหมู่บ้านโดยรอบทรงสั่งสอนโดยธรรมศาลาของเขาทั้งหลายทรงประกาศข่าวประเสริฐเรื่องแผ่นดินของพระเจ้าทรงรักษาโรคและความ เจ็บปวดทุกอย่างให้หายและเมื่อพระองค์ทอดพระเนตรฝูงชนก็ทรง ทรงสงสารเขาทั้งหลายและพวกเขาถูกรังควานและไร้ที่พึ่งเหมือนฝูงแกะไม่มีผู้เลี้ยงและพระองค์ทรงตรัสกับสาวกทั้งหลายของพระองค์ว่าข้าวที่ต้องเกี่ยวนั้นมีมากนักหนาแต่คนงานยังน้อยอยู่เพราะฉะนั้นจงอ้อนวอน พระองค์ผู้ทรงเป็นเจ้าของนาให้ทรงส่งคนมาเก็บเกี่ยวพืชผลของพระองค์ จบการอ่านพระคัมภีร์หนึ่งปีหนึ่งรอบประจำวันที่สิบสามมกราคม อาเมน